I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหซื้อของมาแล้วครับโอ้โหขอสวัสดีทุกชมทุกท่านกันด้วยนะครับกับผม YeaSayRuai นะครับรายการที่เกิดกวนสตรีสตรีที่สุดในประเทศไทยด้วยครับผมก็วันนี้เรากลับมาอีกแล้วสำหรับเกม Roblox Elevator Horror นะครับผมนะก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้ก็อยากจะมาลองของกับผีนิดนึงนะครับก็ดูจากหน้าตาแต่ละตัวแล้วไม่น่าจะเป็นมิตรเท่าไหร่ก็สำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อไปหรืออะไรถัดๆไปก็อย่าลืมต่อยไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะต่อยไลค์ให้ด้วยนะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้นะครับต่อยไลค์ด้วยนะครับไม่งั้นคลิปไม่เริ่มนะครับงั้นไปละ <laughs> โอเคคลิปเริ่มแล้วมึงต่อยไลค์กูแล้วไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยกูมาแล้วโอเคเฮ้ยมีรุ่นน้องมาด้วยโอ้รุ่นน้องรุ่นน้องเขาตามมาเล่นด้วยนะครับโอเคไป นี่มันอะไรกันนี่โอ้ เฮ้ยกูมาแล้วอุ้ยไอ้นี่มันสารเคมี X เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูตกใจหมดไอ้เชี่ยผีอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูแดกน้ำเพิ่มพลังเอ้ยเอ้ยเชี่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 ยไม่เป็น SCP ไม่เป็น SCP เฮ้ยเชี่ยแล้วซิดลิงอยู่ไหนออมซับน้องออมซับเฮ้ยเชี่ยแล้ว ไอ้น้องออมซับไปไหนวะ เฮ้ยเชี่ยเชี่ยน่ากลัวมากกูไปละตัวใครตัวมาแล้วทีนี้กูอยู่ดี ไอ้เชี่ยน่ากลัวมากโคตรลุ้นระทึกเลยน้องออมซับเฮ้ยอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยอยู่กับพี่อยู่กับพี่เฮ้ยอยู่กับพี่ ไม่ได้แล้วพี่กลัวมากเลยออมซับเอ้ยเฮ้ยออมซับตัวม่วงเลยครับ นะครับเป็นน้องที่รู้จักกันใน YouTube นะฮะแล้วก็มาเล่นด้วยกัน โอ้ นะครับโอ้ไม่ได้เล่น Roblox มาหลายหลายเดือนมากเลยนะรู้สึกนะ โอ้ ไม่ได้เล่นหลายเดือนเหมือนเป็นปีอ่ะโอ้โอเค โอเคได้นี่ผมได้เงินเป็นพันแล้วเนี่ยไปซื้อของมานะ โอ้โอ้โอ้แดนแดนแดนเอ้ยซิดลิงเลือดน้องไม่เหลือนิดเดียวแล้วเยี่ยก็เยี่ย โอ้ตัวม่วงงั้นพี่เป็นตัวม่วงกับน้องแล้วกันนะมาพี่กินด้วย มาเราจะไม่กลัวผีตัวม่วงโอ้ได้เลยครับพี่น้องออมทรัพย์คนจะคิดแบบนี้แน่ๆเลยนะ วันอาทิตย์แบบนี้มาอัดคลิปกันก็หนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ไหนดูสิเดี๋ยวเราจะอู้พุ่งพุ่งพุ่งเอ้ยพุ่งพี่ขอพุ่งไปก่อนเพิ่มความรวดเร็วอุ้ยเชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยอิดมัน อิดมันคือมันคือมันเอ้ย ฟูบเอ้ยไปไหนอะเอามันไปนู่นแล้ว อย่าบอกเลยว่ามันต้องออกมาเป็นตัวอะไรที่เหี้ยแน่ๆเลยว่ากูรู้สึกได้เดี๋ยวเขารู้สึกได้มันต้องออกเป็นอะไรที่แบบเหี้ยมากๆเพราะว่าอิดมันเป็นแมงใช่ไหมเป็นแมงกินเด็กใช่ไหมรู้สึก โหแม่งน่ากลัวมากเลยว่ะ อันไหน user เอ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย อะไรวะอย่านะเอาขังกูเอาเหี้ยเอา เชี่ยแล้วชิบหายแล้วกูตายแน่ๆไม่กูตายแน่ๆเฮ้ยอย่านะ โอ้ยกูออกไม่ได้กูออกไม่ได้ช่วยดีช่วยดีช่วยดี เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะช่วยกูดีเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยโอ้เหี้ยแล้วต้องหาทางออกแล้วดีๆกูไปแหละเอ้ยออกไม่ได้โอ้ยเหี้ยตัวตลกอุ้ยไม่ได้แล้วไอ้พวกเหี้ยนี่ดูฆ่าไปกูอาจจะรอด เป็นไงบ้างวะโอ้กูรอดจริงด้วย โอ้ไอ้เหี้ยเฟี้ยวเลยครับไหนนะน้องออมซับอยู่ไหนแล้ว โอ้ อยู่ไหนอยู่ไหนน้องออมซับโอ้อยู่นี่โอเคโอ้โหพกดาบมาด้วยเราโอ้โหสุดยอดไปเลยเนี่ย นี่เราเป็นแก๊งยากุซ่าป่ะเนี่ย เฮ้ยเพลงแปลกๆว่ะเหมือนแซนเลยโอ้โหน้องน้องเขาแต่งตัวแบบเท่มากเลยดูผมดิเหี้ยเขาก็ร้องกองแก๊งเลย โอ้ นี่ครับนี่กำลังไปลิฟต์ต่อไปอ่ะน้องเอาน้องกลัวขนาดนั้นเลยเฮ้ยแกนี่แกนี่เฮ้ยยายแกนี่ยายแกนี่อู้ ผมแม่งถือไม้ไปตีหัวพ่อเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ยแล้วมึงจะเบียดทำไมแล้วกูจะดู โอ้ยโมโหนะเฮ้ยมันเข้าบ้านเลยเว้ยโอ้เผาบ้านเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเผาแม่งอีเผาไอ้สัตว์ มีไฟอยู่แล้วเผาแม่งเลย เฮ้ยเชี่ยอะไรวะเฮ้ยแม่งหัวเราะด้วยเชี่ยแล้วซิดลิงไม่ออกมาเลยเลยฮะออมซับโอ้อยู่ดิอยู่ดิอู้กูไปละอุ้ยเชี่ยอุ้ย มืดความมืดมิดเฮ้ยมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย ไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยกูโอ้กูรอดแล้วครับโอ้กูรอดแล้วครับอยู่ในนี้ปลอดภัยหายห่วง ไหนดูดิเกิดอะไรขึ้นกูอยากดูอุ้ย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 แม่งตีหัวพ่อตีหัวพ่อไอ้เหี้ยแม่งตีไม้ตีหัวพ่อโอ้ เชี่ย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 เราซื้อกูไปละวิ่งวิ่งด้วยความเร็ว ผมหมดพอดีเลยกอดกอดอยู่ไหนกอดด้วยซิลิงอยู่ด้วยออมซับกูจะเรียกว่าอะไรดีวะ ไอ้เหี้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยพี่ไม่กลัวไอ้พี่กลัวไอ้เหี้ยไม่กลัวหรือไม่กลัววะไอ้เหี้ยงงวะ ไอ้เหี้ยโอ้ต่อไปลิฟต์อะไรน้องออมซับ โอ้เหยียบเอาเหยียบน้องเขาเอาเฟรเวแล้วขอลงหน่อย อ๋อน้องปีนเลยเหรอน้อง น้องน้องพี่ปีนด้วยพี่อยากปีนเฮ้ย ใช้โปรปะเนี่ย <laughs> เอ็งใช้โปรปะเนี่ยเอ็งโปรปีนได้เนี่ยโอ้โดดโดดด้วย โดดด้วยพี่กินน้ำก่อนน้อง เนี่ยสารเคมีเอ็กปึ๊บวิ่งเร็วแน่นอนผีวิ่งจับไม่ทัน นี่ไหนดูดิ จะเป็นผีอะไร ถ้าเป็นผีผู้ชายนี่พี่จะซัดให้คว่ำเลยแต่ถ้าเป็นผีผู้หญิงแล้วก็ ก็วิ่งอ่ะ <laughs> แม่งผีผู้หญิงน่ากลัวกว่าผีผู้ชายอีกไอ้เหี้ยเห็นในเรื่องจูออนนะแม่งน่ากลัวชิบหายเลย บางคนปั้มทำเมียแต่กูไม่เอาอ่ะกูคนหนึ่งอ่ะไม่เอากูวิ่งหนี จะจับปั้มทำเมียแม่งเลย <laughs> อะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวชิบหายนะครับ ไอ้เหี้ยใครจะกล้ากูกลัว ไม่เหมือนนะเว้ยไม่เหมือนในโดจิน มันคนละอย่างกัน อะไรเนี่ย อันนี้บูชาซาตานเหรอ อะไรเนี่ยฮูจิโบซูลูซัมปะลูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอดินน้ำมันนะไม่กลัวครับไอ้เหี้ยออกกูนึกว่าจะเป็นตัวเป็นรูปเป็นร่างไอ้เหี้ยออกมาไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยโอ้กูไปละเอ้ยมาดิเอ้ยเอ้ยออกไม่ได้โอ้กูไปละเพื่อนมันโดนแดกไปเถอะอ๋อนี่เป็นสนามประลองเหรอโอเค ตื้อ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 นี่กูโคตรเทพเลยเป็นไงล่ะโอ้โหทั้งสนามประลองคนมองเต็มเลย ซิดลิงกดลิฟต์กันกดลิฟต์นี่พี่กดลิฟต์นะน้องจะไปชั้นไหนน้อง โอ้พี่ครับโอ้เราจะไปชั้นไหนครับพี่ โอ้เดี๋ยวพี่กดไปเลยชั้น1,000อะน้องโอ้มีด้วยเหรอครับพี่ชั้น1,000มีก็เหี้ยแหละน้อง โอ้งั้นต้องรอครับรอแป๊บหนึ่งครับ งั้นเพลงแม่งก็แดนชิบหายเลย โอ้ได้เป็นหลายพันเลยนะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยไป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  อุ้ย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 ไอ้เชี่ยห้องคุกมืดไอ้เชี่ยกูถูกขังแล้วอุ้ยคุกโบราณเออ ไอ้เชี่ยคุกโบราณเฮ้ยดูดิ โอ้โหแม่งน่าลี้ลับมากเลยอะ โอ้เป็นท่อเป็นอะไรด้วยโอ้โหขึ้นสนิมเลยเหี้ยโอ้ขี้ขี้ขึ้นลาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยได้เสียงหัวเราะ ตายแล้วกูกลัวนะอย่านะว่าอย่าโผล่เป็นตัวนะกูกลัว เออ อย่านะเว้ยกูกลัวกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วกูกลัวผีกูกลัวความมืดอย่าโผล่มาเลยกูขอละ เชี่ย ไม่น่าจะมีอะไรนะเอ้า <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรก็เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วนั่นพ่อมาแล้วพ่อมา เอาอะไรนะเราดูผู้กล้าดิเป็นไงครับเอ้ยเหี้ยเหี้ยตายตายอ่ะแล้วกูอ่ะ กูยืนนิ่งอ่ะ มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ขยับไม่ขยับไหนนี่ ไอ้เหี้ยจะกล้าแต่ก็ไม่กล้าวะไอ้เหี้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยโอ้จบไปแล้วแมปหนึ่งไม่น่ากลัวเลย เพลงแดนมันมากเลยวะ เพลง Roblox แม่งโคตรคลาสสิก โอ้ซิดลิงโดนผู้หญิงเอ้ยโอ้โหแม่งอิจฉาน้องเลยว่ะผู้หญิงลุมล้อม อะไรเนี่ยโอ้โหไม่รับเป็นเพื่อนครับไม่เป็นไรครับ โอ้มีคนขอเป็นเพื่อนด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ นี่มัน กัมมันตภาพรังสีอีกแล้ว กลับมาที่ SCP อีกแล้ว โอ้โหมาแล้วเอ้ยไหนดูนี่ท้าทายดิไอ้เหี้ยไป อุ้ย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 กูไปแล้วกูไปแล้วอุ้ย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 โอ้โหแม่งตามโอ้ยกูดักทางไม่ออกไม่ออกครับไม่ออกคือดักทางดักทางไอ้เหี้ยตายตายไอ้เหี้ยแม่งโดนฟันตายแน่ไอ้เหี้ยตายตายเอ้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเวรกลับแล้วเวรกลับแล้วกูหนีแล้วกูรอดกูรอดกูไปแล้วเออ The Flash เออกูเข้าลิฟต์แล้วไอ้เหี้ย กูเข้าลิฟต์แล้วตัวไกลตัวมันแล้ว โดนแน่พวกเหี้ยโดนแดกแน่มึงโดน SCP แดกแน่ โอ้โหโอ้โหเป็นไงบ้างครับโอ้โหโอ้โหแม่งโอ้ SCP ลงไปแล้วโอ้เด็กโอ้ เขาไม่เป็นไรเลยครับถ้าตายเราก็จะไปซื้อของใช่ไหมโอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูไม่เอากูไม่ตาย เฮ้ย ขี้เกียจเกิดใหม่อยากได้ตังค์โอเคได้ตังค์แล้ว1,763โคตรเฟี้ยวครับ เฮ้ยเสียงเพลงเหมือนโนเกียเลยอู้ ไอ้เหี้ยแต่ดูข้อความดิ อ๋อซิลิงไอ้เหี้ยแม่งอ่ะด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาไปไหนแล้วเนี่ยเอาน้องหายเอาอยู่นี่อยู่นี่โอ้นึกว่าออกไปแล้วโธ่ตกใจหมดไอ้เหี้ยอย่าทิ้งพี่ไว้คนเดียวอีโอ้พี่กลัวนะเห็นแบบเนี้ย โอ้โอ้เอาเล่นเปียโนเหรอ พิมพ์เปียโนไหนลองเพลงเปียโนโจโจ้ดิไอ้เหี้ย เฮ้ยโจโจตึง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 อะไรเนี่ย โอ้น่าจะมีอะไรนะ ลองดูดิแดกน้ำปึ๊บ ปึ๊บไหนว่า FBI open up ใช่ไหม
FBI, open up!
ไม่มีอะไรใช่ไหม ไข่คอครับฮัลโหลครับโอ้เชียแล้ว เชียแล้วตัวอะไรวะ ตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยกูเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านใครเนี่ยโอ้ โอ้ขอนอนก่อนแล้วกันชิวๆแล้วกู ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยนอนในห้องปุ๊บเข้าห้องเข้าห้องใครไม่รู้ไอ้เชี่ยโอ้ชิวๆเลยครับโอ้ทะลุทุกอย่างอ๋อ Jeff the Killer โอ้ ไอ้เหี้ยโดดโยงโดดโยงไอ้เหี้ยโดดโยงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโดดโยง โอ้ ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหอยู่ในความมืดมิดไม่เห็นน่ากลัวเลยไหนดูดิ มันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียวอะ โอ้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 วิ่งวิ่งหนีอะไรกันมา มีอะไรน่ากลัวเพื่อน ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอก ไม่มีมันก็แค่จิตปรุงแต่ง เฮ้ย เฮ้ยกูไปละกูเอ้ยอย่านะโอ้โหหัวหลุดเลยเหี้ยไอ้เหี้ยกูกะจะวิ่งไปหลังมันอย่างเท่ๆ โอ้ตายเลย โอ้จบสิ้นเยเรื่อยๆจะไปเออตัวนี้เราเจอแล้ว Five Nights Freddy ยังไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาของก่อนเดี๋ยวน้องออมซับแม่งรอเหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ทิ้งน้องหรอกพี่จะไปหาเองเดี๋ยวนี้แหละปึ๊บมาแล้วพี่เต่ามาแล้ว ปึ๊บเต่าปัญญาอ่อนมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้เข้ามาแล้วโอ้ยเหี้ยเปิดมาตายเลยเหี้ย โอ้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 เชี่ยเชี่ยโอ้น่ากลัวมากโอ้เหี้ยโคตรโหดร้ายเลยเข้าลิฟต์ด้วยไม่กลัวสู้อ้าว what the fuck โอ้ อ๋อน้องออมทรัพย์ที่เราไม่เห็นอาจจะน้องอาจจะตายไปตาที่แล้วก็ได้นะเนี่ย โอเค โหแม่งเพลงมันมากเลยว่ะ เจอ เจอ รีมิกเจอ เจอเจอเออเออ ก็ไปดิก็ไปดิก็ไปดิฮุบฮุบก็ไปดิก็ไปดิแง้นแง้นแง้นใช่บอกว่าเหี้ย ไอ้เหี้ยเสือเข้าเลยนะสัตว์เอ้าเชี่ยอะไรเนี่ยเอ้า เฮ้ยเชี่ยมืดว่ะโอ้เอาเปิดแล้วเอากลับมาที่เจฟเดอะคิลเลอร์ แล้วโอ้ซิลิงซิลิง เรียกน้องว่าซิลิงดีกว่ามันไม่ต้องออมซับแล้วขี้เกียจเรียกออมซับแล้วมันเรียกยากเรียกซิลิงง่ายกว่า โอ้อยู่ในนี้น้องกลัวขนาดนั้นเลยอ่ะพี่ไม่กลัวนี่เดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู ไอ้เชี่ย เดี๋ยวพี่มาห้าใส่น้องหน่อยดิ ไม่น่ากลัวหรอกน้อง น้องกลัวทำไม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไอ้น้อง <laughs> อย่ากลัวคนเราต้องอย่ากลัวเราต้องสู้ นี่พี่ยังไม่กลัวเลยนี่ไอ้นี่ถูกแทงนะนี่มาแทงเลยนี่แทงไอ้เหี้ยปอกมะม่วงเชี่ยเอามีดปอกมะม่วงแม่มาเล่นไม่ดีนะ ไปแหละพี่เชี่ยอยู่ในห้องนี้ก็ห้องครัวหาอะไรแดกเอ้ย ห้องอาบน้ำ what the fuck โอ้ยเชี่ยเพื่อถูกไล่แทงอ๋อ ไอ้เหี้ยมันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะแบบเหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ย มันจะไม่มีอะไรอื่นๆเนี่ยมันตื่นเต้นกว่านี้แล้ว เดี๋ยวใกล้กันแล้วอุ้ยไปแล้วอุ้ยไอ้เชี่ยแบบอะไรวะเฮ้ยท่อระบายน้ำลงไปเลยไม่กลัวเฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยอีเตอร์ ใช่ เฮ้ยอย่านะกูกลัวจริงนะอันเนี้ย น่าจะอีดนะรู้สึกนะแบบเดิมเลยนี่หว่า ไปไหนแล้วเนี่ยไม่มี นี่กำลังค้นหาอยู่ ตรงนี้ทางทิ้งขยะไปไหนวะเฮ้ยเชี่ยเอาถูกขังออกไม่ได้โง่ไม่มีใครหลงกลเข้าไปแล้ว เอานี่เหี้ยอะไรเนี่ยเอาอยู่ดีก็มืด อยู่ดีก็มืดแต่ด้านไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มืดไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มืดแล้วฆ่ากูตายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูตกใจไอ้เหี้ย โอ้ไม่โคตรน่ากลัวไม่โคตรเหี้ยเลยไม่อยู่ๆก็โผล่มาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอยากจะโผล่ก็โผล่มาโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ โหป่านนี้เพื่อนเราก็คงขนลุกตูดขนลุกตุกพอง กลับมาเกิดใหม่แล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ยแต่น้องออมซับนี่เหมือนโพโพกายเลยนะรู้สึกนะแต่งตัวเหมือนกันเลย Fire Freddy หมุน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 เอาหมุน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 ลองแมปต่อไปหมุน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  ไอ้เหี้ยไม่โคตรด่าเลยว่ะเหี้ยเฮ้ยไปไหนวะโอ้ เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย Power Ranger คือเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย Power Ranger เฮ้ยเหี้ยเอ้ยใช่แน่ๆดูไม่ผิดตาฉันไม่ได้ฝาดแน่ๆ แล้วทำไมมันมาอยู่ในนี้วะอยู่ในกรอบนี้ได้ไง กูว่ามันต้องมีเหี้ยอะไรแน่ๆเลยวะต้องขึ้นบนก่อนถ้าไอ้พวกเหี้ยนี่ขึ้นบนกูต้องขึ้นบนด้วย เดี๋ยวดิกูอยากรู้ไงว่ามันจะเป็นตัวอะไรออกมา ก็น่าจะเป็นไอ้สามอัญมณีนี่แน่เลยเหมือน Infinity Gauntlet ด้วยวะ อัญมณี เอ้ยเอ้ย Among Us เด้ออ๋อเป็น Among Us อ้าวไอ้เชี่ยเอ้ย impostor impostor เฮ้ย impostor ว่ะอุ้ยอุ้ยโดน impostor ฆ่าหมด impostor ฆ่าเฮ้ยเย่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 เฮ้ยกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไปละเอ้ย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 เฮ้ยเอ้ยกูไปละอุ้ยอุ้ย impostor impostor ไอ้เหี้ยโอ้ยแม่งแม่งแม่งโอ้โหแม่งไม่ปีนได้ไงเหี้ยบากูแล้วเฮ้ยมาบากูเหี้ยแม่งทำไมต้องกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยหัวหลุดเลยสัตว์กูเกลียดจริงๆเลยว่าคำว่าหัวหลุดเนี่ยไอ้เหี้ยหัวหลุด หลุดโลก ซื้อของใหม่อีกแล้วดีนะที่มันให้เงินเรื่อยๆอ่ะไม่งั้นแล้วก็ ไม่เล่นละ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยโอ้เพลงแม่งก็มันใช่ไหมเลย <laughs> เฮ้ยโอ้ยเหี้ย <laughs> เกมเด็กว่ะเนี่ยนี่มันเกมเด็กอะเนี่ยโอ้โหน่ากลัวใช่ไหม รอไหนซิดลิงอยู่ไหน เฮ้ยพี่เชี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเหี้ยแล้ว เฮ้ยอึ๊บมึงเข้าเฮ้ยนี่มันเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้พิซซ่ามึงจะแดกพิซซ่าหาพ่อเวลานี้มันจะเวลากินไหม เชียดอีกแล้วเออ <laughs> นี่มึงอีกแล้ว ไหนดิอาจจะมาอีรอบเดิมก็ได้นะเออ ไหนดูดิครั้งนี้ครั้งนี้กูไม่หลงกลมึงแล้วกูจะอยู่ตรงนี้อ่ะกูจะอยู่ประมาณนี้แล้วกันอ่ะจะได้วิ่งหนีมึงได้ง่ายๆเฮ้ยเหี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 ้ยอะไรเนี่ยอ๋ออยู่ในนั้นโอเคไม่น่าเป็นไรมั้ง แดกน้ำรอเลยกู จะไปแดกน้ำรอเลยกู ไหนว่าซิดลิงอยู่ไหนวะน่าจะอยู่แถวๆนั้นมั้งน่าจะอยู่เอ้า เอาเหี้ยอะไรเนี่ย ดับไปแล้ว ภาพดับไปแล้วเฮ้ยเชี่ยออกเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเชี่ยอู้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกูว่าแล้วต้องมาอย่างงี้กูว่าแล้วต้องมาอีหลอมนี่โอ้โหเป็นไงครับโอ้ยเหี้ยเชี่ยทุกคนหนีตายกันหมดเลยว่ะ โอ้โอ้โอ้ฟันฟันฟันเหี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูอยู่ตรงเนี้ยชิวๆไอ้เหี้ยตายตายในลิฟต์ตายหมดไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว โอ้โอ้โอ้โก้โก้ว่าเลยครับ โอเคหลังจากที่ทุกคนตายอ่ะกันหมดซิลิงน่าจะออกหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพิมพ์มาห้าใหญ่เลยไอ้เหี้ยกูพิมพ์ด้วย โอ้เจ้าได้ซึมซับวิญญาณของข้าแล้วใช่ไหม อย่าพิมพ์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 มายาวๆไปเลย ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยมีเลข8เอ้ยช่างแม่งแล้วกันพิมพ์มาแล้วพิมพ์ยาวกว่า นี่ไง โอ้ โอเคเข้าไปต่อไอ้เหี้ยมันขำที่กูตายเปล่าวะไอ้โอ้ยแมปเชี่ยนี่อีกแล้วเออแมปเดิมอ่ะโอเค อู้ไหนดูดิ ตัวเดิมเลยเหี้ยอ่ะไหนดูดิจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียวมะ ไม่กลัวหรอกมาดิตัวเดิมก็มา ไม่กลัวผีโง่ เชื่อโอ้โหนี่กูดักรอยเนี่ยนี่กูเหยียบถังขยะลอยเนี่ยโอ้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 มาแล้วน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยโอ้ออกไม่ได้เหรอครับออกไม่ได้เหรอครับโอ้เดี๋ยวกูอยู่ประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายแล้วแตะหน้าแตกแมว อยู่ประมาณนี้พอแล้วมันก็จะออกมานั่นไงกูว่าแล้วมันแดกน้ำเอาเชี่ยเฮ้ย ไหนวะโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วนั่นนั่นกำลังไล่ฟันอยู่โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไอ้เหี้ยแทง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 โอ้โอ้เชี่ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วเอาขึ้นไม่ได้ลืมลืมลืมไอ้เชี่ย เฮ้ยเหี้ยโอ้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 เหี้ยเป็นโอ้โดนแทงเขาเป็นไงบ้างครับโอ้โอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยไปไอ้เหี้ย เราไม่มีอาวุธที่ต่อกรกับผีได้เลยวะ เออ โอเคงั้นก็รอต่อไปโอ้แสบแสบตามากเลยว่ะ โอเค ปึ๊บ map อะไร map อะไรเดี๋ยวดูสิอุ้ย map เหี้ยนี่ชมพูมากโอ้ไอ้เหี้ยกลับมาแบบเดิมกูรู้เลยว่ากูจะเจอชะตากรรมอะไรไอ้เหี้ยเอ้ยกูขึ้นก่อนเลย เออไหนดูดิแดกพิซซ่าอ๋ออยู่โอพิซซ่านั่นไงไอ้เหี้ยมันขึ้นกันเต็มเลยเชี่ยมันขึ้นกันเต็มเลยอังกูขึ้นบ้าง ไหนไหนไหนเอามาดิเอามาดิผีเอามาดิเอามาเลยกูจะไม่ตายแบบหน้าแตกอีกแล้วมึงเอามาเลย ไอ้เหี้ยไม่ออกวะเหี้ยเอาทีนี้ไม่ออกไอ้เหี้ยผีโง่ๆ กูนึกว่าเป็น <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นจุด spawn ไว้เรามาจุด spawn ที่ไหนได้ว่าเป็นที่ดักควายเหี้ย อุ๊บรอรอโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้ตายตายหาหมดไอ้เหี้ยตายหาหมด <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โหแม่งน่ากลัวชิบหาย โอ้โห Five Nights Freddy อุ้ยออกมาเต็มเลย โอ้โหไม่น่ากลัวเลยแหละแดกน้ำเลย ไปแล้วโชว์ skill ให้เด็กมันดูนี่ทำให้เด็กมันดู ใช่ไหม พี่ไม่กลัวเห็นไหมพี่ไม่กลัวนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ฉลาดมากเลยครับ ก็น่าจะแบบมีแค่นี้แล้วมั้งก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือกด sub มีผมนะครับก็ฝากต่อยไลค์สักคนละครั้งก็จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โห ไปละเฮีย
I C U I C I C U I C I C U I C I C U.
Crack it.